สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สาธิตการ เพิ่มบัตรสู่ตัวเครื่อง ACTAtek สาม นะครับผม เริ่มแรกกด Login นะครับ เข้าสู่ตัวเมนูหลักของตัวเครื่องนะครับ โดยใช้สิทธิ์ของ แอดมินนะครับ ล็อกอินเข้าไป นะครับ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราเข้าสู่หน้า main menu นะครับ ให้เราเลือกที่ Add User นะครับ เลือกที่ SmartCard นะครับ กด Enter นะครับ แล้วเลือกที่ Add User นะครับ เพื่อเพิ่มผู้ใช้ใหม่เข้าสู่ตัวเครื่องนะครับ ใส่ ไอ ดี ของ User ที่เราต้องการลงไป นะครับ เมื่อได้แล้วกด Enter นะครับ ตัวเครื่องจะขึ้น Wait for SmartCard เพื่อให้เรา วางบัตร ที่ตัวเครื่องนะครับ เมื่อเรา add บัตรลงสู่ตัวเครื่องสำเร็จจะขึ้นคำว่า success นะครับ ก็เป็นอันสำเร็จในการเพิ่ม บัตรลงสู่ตัวเครื่องนะครับผม ให้เรากด enter นะครับ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มบัตรต่อไป เราก็กด add user ต่อได้เลย หรือเราต้องการจะ ลบบัตรนะครับ เราก็เลือกที่ delete SmartCard นะครับ ถ้าเสร็จสิ้นขั้นตอนหรือ อ อยากจะออกไปที่หน้าเมนเมนูหลักก็กดที่ปุ่ม return นะครับ แล้วก็กด return นะครับ แล้วก็กด return นะครับ มาหน้า standby นะครับ ทีนี้เราก็ลองเทสบัตรที่เราเพิ่มเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ลงไป ที่ตัวเครื่องนะครับ โอเค เป็นอันการเพิ่มบัตรสำเร็จนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบขั้นตอนการเพิ่มบัตรเพียงแค่นี้ครับ